สวัสดีค่ะทุกท่านสบายดีกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาต่อจาก คลิปที่แล้วค่ะที่เราพูดค้างเอาไว้ คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน เรื่องที่ว่าสู้ต่อไปนะคะ คือการที่เราสู้ได้สู้ต่อไปเนาะ ที่มันผ่านปัญหามาเยอะๆอันนั้นเราก็เก็บมาเป็นการดำเนินชีวิตของเราต่อไปเนาะจะว่าเป็นบทเรียนก็เอาเป็นบทเรียนก็แล้วกันเนาะ ทุกอย่างที่ที่เจอมา ก็เราก็เก็บเอาไว้นี่แหละค่ะเป็นบันทึกบันทึกของเราเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้จะไปเอา มาทำให้ตัวเอง บั่นทอนจิตใจตัวเองนะคะ บางครั้งมันก็อาจจะมีโมเมนต์ที่ว่าเอ้ยเรากลับไปคิดแล้วมันเศร้าหรือเปล่าคะอุ้ยถ้าแบบนั้นก็ต้องใช้เวลาบรรเทานิดหนึ่งนะคะ ส่วนตัว เจเนี่ยเจอปัญหาแบบ เจอปัญหารอบด้านก็เยอะนะคะแต่ เราจะเน้นๆถึงปัญหาของตัวเองซะมากกว่าเพราะว่า เจอมาก็หนัก ทำไมถึง ไม่กลับบ้านเออทำไมไม่ไปอยู่บ้าน ทำไมไม่กลับเมืองไทยของเราเจ๊ก็มานั่งคิด คือเจ๊ได้ยินหลายๆหลายๆท่านบอกเนาะ เออแล้วก็ กลับไปทำอะไรเพื่อนๆที่บ้านเรา กลับไป ไปอยู่สภาพสภาพแวดล้อมเดิมๆหรือ จะไปขายของเหรอคะแต่ว่าการที่เราจะมาอยู่ที่ ที่อ่าสวีเดนอันนี้ส่วนตัวนะคะเจ๊ว่ามันใช้เวลานะใช้เวลาแล้วก็ ใช้กระดาษเสียเวลาเสีย เอ่อเสียใจ เอ่อ แล้วก็เสียเงินเสียทองนะ ที่ว่าเราเรามาที่นี่ แล้วเราจะยอมกลับง่ายๆเหรอคะ ส่วนตัวนะคะอันนี้ความคิดส่วนตัวเลย ส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่กลับ แน่นอนค่ะเพราะว่า เมื่อโอกาสมีเราก็ต้องคว้าโอกาสนั้น แล้วก็นำโอกาสที่เราได้มานั้นมาสร้างให้มันเกิดผลนะคะอย่างหนึ่งเราก็ได้เรียนเฮ้ยมาได้เรียนภาษาอย่างเงี้ยตื่นเต้นไปอีกนะคะ สอง เราได้เรียน วัฒนธรรม ของประเทศอื่นแล้วก็วิสัยทัศน์ เจอคนมากมาย เจอแบบ โอ้ยเจอหลากหลายอะถ้าอยู่ถ้าอยู่เมืองไทยเราอาจเจอแต่เราจะอาจจะเจอในสิ่ง แวดล้อม อของ ตรงตรงนั้นเนาะก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเจอตรงไหนก็แล้วแต่เนาะแต่ในสภาพแวดล้อมที่เจ๊เจอมามันไม่ได้สวยงามนะคะซึ่งถ้าเจ๊กลับไปตรงนั้นตัวเองก็ อ่าคงจะ ตัวเองก็คงแย่ค่ะคงจะไม่ ไม่มาได้ ไม่มานั่งไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ คือไม่ได้มานั่งแบบนี้ไม่ได้มีตัวตนแบบนี้แน่ๆไม่ได้มีแบบสภาพร่างกายแบบนี้ <laughs> นะคะก็ คือไม่อยากคิดย้อนกลับไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราซึ่งสิ่งที่เราคิดนั้นอะ มันไม่ได้แค่มโนนะ เจ้กล้าคิดได้เลยว่า เจ้ต้องแบบเป็น เป็นคนเสียคนอะ อ่ะ หนึ่งยกตัวอย่างนะคะ ตอนที่เจ้เสียใจมากๆเนาะจากที่เมืองไทยอย่างเงี้ย ที่เจ้ได้เล่ามาแต่แต่แรกเนาะถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาฟังก็อยากให้ย้อนกลับไปฟังตั้งแต่แรกขึ้นมาก่อนเนาะเอออาจจะมีวกไปวนมาแต่ว่าสคริปต์ไม่ได้เขียน เพราะว่านี่มันเป็นชีวิตจริงนะคะอืม คือเราได้ทดลองแม้กระทั่งทดลองตัวของตัวเองว่าไปไปทดลองเรื่องแบบ เอ่อ ไปลองของมึนเมาเนาะก็คือก็คือดื่มเหล้านั่นเองนะคะอันนี้ก็ขอหยิบยื่นยกตัวอย่างไม่ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆไป ไปทดสอบหรือทดลองแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือคิดไม่ถึง แล้วมันมันเป็นอะไรที่ว่าเรา เรา ทำร้ายตัวเอง โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะเพราะว่าขนาดที่ ขนาดที่เราไปดื่มอย่างเงี้ย เอ่อเจ๊เคยทดสอบมาแบบ สุดๆอ่ะไม่เคยแบบฟื้นคืนมาเลย เนี่ยคือเล่าย้อนกลับนะคะตอนนี้ไม่ดื่มนะคะไม่ดื่มดื่มนมดื่มน้ำดื่มเพราะว่าร่างกายเราอาจจะพังมาตั้งแต่ ตั้งแต่นู้นตั้งแต่เราอุ้ยสมัยแบบ เอ่อยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่ดื่มจริงๆคือดื่มประมาณ อืมยี่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะคะแค่ไม่กี่เดือนมือเจ้เนี่ยสั่นเลยนะเพื่อนๆสั่นแบบนี่คือการที่เรา ที่เราแบบ เอ่อทำอะไรไม่ได้คิดคือคือคิดแล้วล่ะค่ะคิดว่าจะลองทำดู มันคิดผิดอ่ะ จะลองทำดูว่ามันจะขนาดไหนโอ้โหเพื่อนๆแบบ ถ้าดึงตัวเองกลับมาไม่ได้นะวงเวียนนั้นเราไม่สามารถ เอ่อมายืนตรงนี้ได้สงสัยต้องบำบัดกันอีกนานนะคะ <laughs> เข้าเข้าศูนย์บำบัดอ่ะ เอ่อ ติดเหล้าค่ะเจเนี่ยติดเหล้า เอ่อ ถ้าใครที่รู้จักเจเนาะเขาก็จะรู้ว่า เอ่อเจเนี่ย เอ่อเคยติดเหล้ามาแต่ว่า ติดแต่ว่าเหมือนเหมือนถอยออกมาทันนะคะถอยออกมาทัน เพราะว่า เอ่อ ตื่นเช้ามานี่สั่นมากเลยนะสั่นแบบเราไม่รู้ตัวเหมือนมันเป็นแบบเหมือนติด ติดเอ่อ ระยะแรกหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้เจ๊ไม่รู้นะแต่ว่ารู้แต่ว่าเราถอยออกมาทันมันมันแบบว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้กินมันจะสั่นไหมอันนี้เจ๊ไม่รู้นะแต่อาการของตัวเองมันเป็น เอ่อแต่ว่าคิดว่ากำลังเริ่มจะติดหรือเปล่าแต่ว่าพอดีหักดิบ ไม่แตะอีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่แตะนะคะ อาจจะนานๆ เอ่อ นานๆมีปาร์ตี้ทีก็จะแตะทีแต่ถ้าอยู่แบบเนี้ยก็ไม่ ก็ไม่ไม่ทานก็คือ เนาะไม่ไม่จำเป็นต้องกินอะเนาะแต่ถ้ามีปาตรงปาร์ตี้อะไรเงี้ยมีนึกสนุกปีหนึ่งสองครั้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออน้อยไปเปล่าทำทำดีเข้าตัวแล้วตัวเนี้ย <laughs> แต่แต่เรื่องจริงนะคะอ่าเพราะว่าหนึ่งสามีไม่ดื่มด้วย แล้วสามีไม่เที่ยวนะคะก็เลยแบบมีผลมีผล อ่า ผลดีต่อตัวเราด้วย ถามว่าอยากไหมคะอยากกินไหมตอนที่ว่าเราตัดสินใจเลยว่า เลิก เลิก คือก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แบบ พอตัดสินใจว่าเลิกก็ ไม่ไม่อยากกินนะไม่มีการแบบว่า โอ๊ยจะต้องกินนิดนึงมันถึงจะดีหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมมือสั่นนะคะคือเพื่อนๆก็บอกสั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วเร็วๆ <laughs> คือไม่ได้อยู่คนเดียวนะเพื่อนก็อยู่กับเพื่อนๆที่ที่เรารู้จักกันนะเนาะเขาก็เออช่วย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 กัน <laughs> แต่ถามว่าเออ เก็บเงินได้ไหมอุ้ยเก็บได้นะเก็บได้เป็นคนเก็บได้ไม่แบบไม่แบบสุรุ่ยสุร่ายไปแต่เจ๊บางทีอะเวลาเราเวลาเราเอ่อ คิดว่าเราจะสู้แล้วเราก้าวต่อไปนะเรา หันไปดูคนข้างๆเนาะ ว่าเขาเจออะไรมาบ้างมันไม่ใช่แค่เรานะที่เจอปัญหาอะไรเงี้ยบางท่านนะโอ้ เจออะเจ๊เคยเจอคนที่บอกว่าอ้าว ก็ชีวิตเลือกเองนี่ก็ ก็อยู่ต่อสิเลือกเองก็ทำไงได้คุณก็สู้ต่ออย่างเงี้ยค่ะเออชีวิตเลือกเอง <laughs> คือเราขอคำปรึกษาใช่ไหมคะเราขอคำปรึกษา ทำไงได้ก็คือเขาก็ไม่ได้แบบมา มารู้ปัญหาอะไรเราเต็มที่เนาะเขาก็จะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเรายังไงแหละเจ๊ก็เข้าใจเนาะเจ๊ก็แค่อยากเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเนาะคือเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไร ระบายระบายเนาะ <laughs> คำได้กลับมาก็คือ ก็ทำไงได้ก็เลือกเองก็ต้องทนนะคะประมาณนี้เนาะแต่ว่าส่วนตัวทนไหมไม่ทนนะคะไม่ทนนะกับปัญหาที่แบบ ซ้ำๆเดิมๆแล้วคุยแบบไม่รู้เรื่องด้วยนะ ยิ่งแบบถ้าคุยปรึกษากันไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ยิ่งไม่คุยนะคะเพราะว่า มัน เราปรึกษานะคะ เราก็ต้องการแบบ คำปลอบโยนปลอบใจไหมคะประมาณนี้ไหม แต่ว่าถ้าว่าคำปลอบโยนปลอบใจมากไหมคะคือ ไม่รู้นะคะสำหรับส่วนตัวเจนี่เจ คือเจร่อนเร่ไงคะตั้งแต่เด็กแล้วเจร่อนเร่เนาะเจไม่ได้อยู่กับครอบครัวเพราะว่าครอบครัว เป็นครอบครัว ค่อนข้าง ยากจนเนาะแล้วก็ลูกหลายคนเนาะ เราไม่สามารถอยู่บ้านเดียวกันได้ทั้งหมดในกระท่อมกระท่อมหนึ่งเนาะเสร็จแล้วเราก็ เจก็เป็นคนที่ต้องออกออกไปออกไปนอนตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดมากตรงที่ว่าเอ๊ะจะมีคนมาปลอบใจ เวลาเราเสียใจไหมอะไรเงี้ยแต่ถามถามว่าลึกๆน่ะ เออ เราคิดไหม บางทีก็คิดนะบางทีก็คิดเออแต่ก็ไม่ได้เอามาใส่ใจอะไรมากถ้าเราพอดูแลตัวเองได้ดูแลใจตัวเองได้เราก็ฟื้นฟูตัวเองออกมาเนาะขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะไปเอาปัจจัยไหนมาดูแลใจเราให้มันดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แบบว่ายังไม่ ยังไม่มีใครปลอบอะไรเงี้ยนะก็ อยากจะเป็นกำลังใจเนาะ ก็ให้รักตัวเองได้แต่พูดคำนี้เนาะให้ให้รักตัวเองให้หัน ให้หันน่ะ หันหน้ามามามองตัวเองนะคะแล้วก็มอง มองคนที่ที่เราที่เราอยู่กับเขาปัจจุบันนี้นะ เอ่อบางบางแวบอะเจ๊ก็จะมีโมเมนต์แบบคิด คิดแวบนะคะคิดแวบว่า ถ้าเจ๊นะยังจะ อยู่จมปลักอยู่ตรงนั้นไม่เอาตัวเองออกมาถ้าวันนั้นเจ๊อ่อนแอ เจ๊ยอมอ่าเจ๊ยอมเขายอมแฟนเก่าเนาะ อันเนี้ยก็ เอ่อ ก็คิดว่า ยอมเพราะอะไรเพราะว่าคิดว่าไม่มีทางไปนะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งเจ๊คิดว่าที่เจ๊กล้าเดินออกมาก็คือว่าหนึ่งเรา เรามีบ้านที่เมืองไทยแล้วเรามี <laughs> วีซ่าของเราสองปีนั่นแหละเจ๊ถึงได้กล้าออกมาเนาะเสร็จแล้วก็ เออมันก็มันคือมันมีเพื่อนอะไรด้วยแหละก็เพิ่งมาแหละแต่ว่าตอนท่องเที่ยวนะเจ๊มาก็รู้จักพี่ๆเขานิดนึงอะเนาะแต่ก็ไม่ได้สนิทมากเนาะแต่คือ คือไว้ใจได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะไม่ได้พูดทั้งหมดนะมันมี <laughs> มันมีปมอยู่เออแต่ว่า เออ เจ๊ก็ตัดสินใจออกมาเนี่ยแหละอะเป็นไงก็เป็นกันเจ๊คิดอย่างนี้นะไม่รู้นะมันมันมีความกล้าตรงนั้นไม่ใช่แกล้งเดินออกมาด้วยนะเก็บเสื้อผ้านี่ออกมาแบบฉันจะไม่กลับไปอีกแล้ว คือตัดสินใจเลยฉันไม่กลับไปอีกแล้ว เออ ถ้าเราจะเป็นเพื่อนกันต่อไปนะเจ๊บอกเจ๊บอกเอ่อ เอ่อผู้ชายคนนั้นว่า คุณควรจะช่วยฉันแบกกระเป๋าลงไปนะ <laughs> เพราะว่ากระเป๋าหนักมาก เอ่อเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันต่ออะไรเงี้ยอือเขาช่วยนะ เขาช่วยไปแล้วก็ เอ่อ พาไปส่งที่รถที่เพื่อนเพื่อนสามีเจ้เนี่ยไปรับเนาะบอกว่ามารับหน่อยเอ่อไปด้วยเนาะอะไรเงี้ย ทางที่คนคนที่เขามารับเจ้น่ะเขาคิดว่าเจ้น่ะ ไปพักใจแป๊บหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาเฮ้ยเจ้ไม่ย้อนนะจริงๆนะไม่ย้อนได้ยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่กินพึ่งเขาด้วยนะ คือเรามี มีเงินที่ว่าเก็บออมเนาะแต่ว่าถามว่าเงินที่แบบ ผู้ชายที่เจ้มากับเขาที่ที่นี่นะให้แล้วเก็บไว้ไหมอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีค่ะไปกดรอบสุดท้ายมีอยู่ห้าสิบ ห้าสิบโครนก็ เงินหายอะ <laughs> เงินไม่มี เงินหายเนาะแต่ก็โชคดีว่าแล้วเราเจ๊ก็เลย ได้เงินที่ว่าเพื่อนเขามาหานี่แหละค่ะก็ได้ได้เก็บไว้เนาะ ก็เลยได้เจอจุนตรงนั้นก็ไปอยู่กับเขาแป๊บสักพักหนึ่งนี่แหละค่ะก็ได้ไปอยู่กับรัฐบาลเนาะก็ขอบคุณเขาด้วยเนาะ อ่าเสร็จแล้ว อ่าเจ๊ก็สู้อย่างนี้แหละค่ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อ่า แล้วก็คุยได้คุยกับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่มากที่สุดอะเจ๊จะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเยอะมากแล้วเจ๊ก็ คุยกับแม่สามีเจ๊ปุงูงูปลาปานะคะคุยวันเนี้ยได้คำศัพท์นี้มาเจ๊ก็จะคุยทั้งวันคุยอ่าคุยศัพท์เดียวนั่นแหละค่ะคุยคุยโจทย์เดียวคุยทั้งวันเลยค่ะคุยทั้งวันเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพื่อฝึกให้เราพูดคล่อง อ่าเพราะว่าคำคำหนึ่งอ่ะวันเดียวเจ๊จำไม่ได้นะเพื่อนๆ เจ๊จำไม่ได้แล้วก็หมายความว่าอะไรจำไม่ได้นะคะอืมพรุ่งนี้มะรืนต้องใช้อีกซ้ำอีกไปโรงเรียนก็ได้คำใหม่ๆมาเสร็จแล้วก็ ทางแม่สามีก็จะสอนพยายามสอนพยายามแบบ ให้ฟังเนาะเคล็ดลับของเขาคือฟังคืออ่านอ่านวันละ อ่านวันละ หน้ากระดาษก็ได้ก็ยังดีมันก็จะเป็นหนังสือที่ว่า อ่านแบบ อ่านแบบง่ายๆอะค่ะแต่จำได้ไหม <laughs> จำไม่ได้แต่ว่าฝึกออกอักขระ อันนี้ก็คือ สู้เพื่อตัวเองนะคะอันเนี้ย แล้วก็ อยากจะสื่อสารกับกับเขาให้รู้เรื่องมากกว่านี้เนาะจริงๆอ่ะ แม่สามีเจ้เขาอยากถามไถ่ว่า เจ้มายังไง อยู่ยังไงปีแรกนะที่มาอยู่ที่นี่นะ คืออยู่กับรัฐบาลอยู่กินกับรัฐบาลแต่มาอยู่ที่เนี่ยเขาก็พยายามถามเจ้เนาะแต่เจ้อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบนค่ะก็อยู่ได้นะคะอยู่ได้เจ้คิดว่าอุ้ยทำไมเขาแบบ แบบดูแลเจ้ดีจังเนาะอะไรเงี้ย เออแล้วก็ มีที่นอนมีผ้าห่ม ไอ้นั่นไม่ใช่ของสำคัญสำหรับเจ้นะที่นอนผ้าห่มอะไรเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้มีแบบ มันเป็นแค่องค์ประกอบ แต่ สิ่งที่เจ้ รู้สึกดีที่สุดคือ ความปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยรู้สึกอบอุ่น รู้สึก รู้สึกแบบรู้สึกดีอะค่ะรู้สึกแบบ เดินเข้าออกเหมือนบ้านเราเลยอะ เดินเข้าออกเหมือนเหมือนเป็นเจ้าของบ้านอะ <laughs> เป็นประมาณนั้นแต่เจ๊ก็ไม่ไปยุ่งยากกับเขานะเพราะว่าแม่สามีเจ๊เขาก็เขาป่วยด้วยไงแล้วเขาก็จะมีพยาบาลอย่างเงี้ยเขามาช่วยเนาะเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกพยาบาลเนี่ยเนาะผู้ช่วยพยาบาลที่เจ๊ทำงานนี่นี่แหละเขาก็จะมาช่วยเนาะเจ๊ก็มองมองเอองานนี้น่าสนใจนะเอ๊ะทำยังไงจะได้งานอันนี้ก็คือการสู้เอ่อของเจ๊แล้วเนาะอยู่เพื่อสู้ต่อนี่แหละแล้วก็ คือ เรารู้สึกแบบอยากคุยกับเขาแต่เราคุยไม่รู้เรื่องนะ แล้วเจ๊จำคำที่แบบพี่ๆเขามาช่วยแม่สามีเจ๊เขาเขาเหมือนเขาคุยกันแบบ เออทำไมทำไมเขาไม่ลงมาคุยกับเราคือเจ๊อยู่ข้างบนเจ๊เจ๊ได้ยินเนาะมันมันไม่ได้แบบ ปิดอะไรมันโปร่งเนาะได้ยินหมด <laughs> เขาคุยอะไรกันบอกเขาอ่านหนังสืออยู่ข้างบนนะแม่สามีเจ๊เขาก็บอกอย่างนี้แหละ เออ เขาก็บอกว่าเหมือนฉันคิดว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ที่ที่จับใจความได้เราเอาคำที่เขาพูดไงแล้วเราจำได้เขาพูดตลอดเลยแล้วเราจำได้เราก็เลยอ๋อเขาคุยกันเรื่องนี้เรามามาคิดคิดได้อีกทีหนึ่งตอนเราพอแบบ พอรู้มันก็เป็นคำที่ไม่ยากนะแต่มันยากสำหรับคนที่ฟังไม่ออกอ่านไม่ได้เนี่ยค่ะ <laughs> แล้วมันมันก็มีความแบบ เหมือนมันเหมือนมันเอามันเอาความลำบาก มาปะปนกับ เอ่อกับ ความที่อยากรู้อยากเห็นอยาก อยากลองทำสักตั้งหนึ่งดูซิว่าเราจะไปรอดไหมอย่างนี้เนาะแต่ถ้าไม่รอดอ่ะเจ๊ก็คงกลับเมืองไทยนั่นแหละค่ะอันนั้นคือความคิดอยู่แล้วเนาะ แต่มันมีความบังเอิญคนเรา ส่วนตัวเลยคิดว่าเราคงไม่โชคร้ายตลอดไปเนาะเรา <laughs> จะคิดอย่างนี้เนาะเออ ก็มีเขาแหละอุปถัมภ์เจ้มาตลอดก็คือบ้านนี้เขาไม่มีลูกสาวด้วยแล้วเจ๊ก็เลยมาก็เปรียบเสมือน เพชรน้ำหนึ่งของเขา <laughs> เอาตัวเองละเอาตัวเองเอาตัวเองไปเป็นเพชรแล้วเพื่อนเพื่อน คือเขาก็ดูแลเราดีอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบ คือ เขาไม่ได้แบบไม่ไม่ไว้ใจเจ้นะแต่เขากลัวแค่ว่าเจ้น่ะมาทำให้ลูกชายเขาน่ะ เอ่ออกหัก หรือมามาแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้รู้เบื้องหลังที่เจ้มาเนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเจ้จะเล่าบอกสามีเจ้หมดเลย เล่าบอกว่าอยู่เมืองไทยเจออะไรมาบ้าง เจ้เคยติดเหล้าด้วยเจ๊ก็บอกเขาเนาะอืมแล้วเขาจะเป็นห่วงเรื่องนี้มากเสร็จแล้วก็เจ๊ก็บอกเขาบอกคือบอกหมดอะ บอกหมดทุกอย่างเลยบอก อืม ฉันก็ เคยทำงานที่เมืองไทยแล้วฉันก็ดูแลพ่อแม่ฉันนะอะไรเงี้ยเนาะก็เหมือนกับเจ๊ก็ให้เป็นรายเดือนให้เขาไม่ได้มากไม่ได้มายอะไรนี้เนาะ พอเจ๊ได้พูดไปเนาะเพื่อนสามีเขาบอกเอาแล้วทำไมเธอเธอถึงไม่ส่ง ก็มันไม่ได้จำเป็นต้องส่งไหมอะไรเงี้ยแต่เธอเคยส่งทุกเดือนก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาส่งให้เนาะตอนนั้นเงินค่ามันขึ้นสูงเนาะเพื่อนๆสามีเขาสามีเจ๊เขาก็เลยส่งให้เดือนละ เท่าไหร่สามพันสามพันโครนนะเพื่อนได้เยอะนะ หมื่นหมื่นห้าไหมคะ ตอนนั้นเงินขึ้นเอ่อ โครนละเจ็ดบาทเนาะไม่รู้คูณไปแล้วได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ทีตอนนี้มันลดลงเนาะตอนนี้เจ๊ก็ส่งเองพอได้งานนะเจ๊ส่งเองเจ๊บอกเขาเธอไม่ต้องส่งนะเพราะว่า เออเขาเป็นพ่อแม่ฉัน อะไรเงี้ยนะคะอืม แล้วก็เขาส่งไปโดยที่เขายังไม่เคยเจอครอบครัวของเจ๊เลยนะคะเพื่อน เอ่อทีนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อตอนที่เจ๊พาเอ่อสามีเจ๊ ไป เยี่ยมเมืองไทยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาฟัง เรื่องราว ของ ชีวิตดังละครของเจ๊พาเพลินไปด้วยเนาะสู้ๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครท้อ ก็ขอให้หันมามองหน้าตัวเองก่อนเนาะ ดูแลตัวเองก่อนนะคะแล้วคนรอบข้าง เราค่อย ไปคิดเนาะอืมคิดถึงคนที่เรารักที่สุดเนาะ แต่รักที่เสียเสีย รักที่ทำให้เราช้ำเราถอยนะ เราถอยมาเนาะรักที่ไม่จริงใจ เราก็ถอยออกมาอยู่ให้ไกลนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วชีวิตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า สวัสดีค่ะ